ก็รถมือสองก็ที่นี่ก็มีหลายอย่างหลายแบบหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ แต่ที่นี่ก็จะพิเศษก็คือเขามีของต่างประเทศที่ของญี่ปุ่นที่เขามาตรวจรถให้ ถ้าคนลูกค้าบางคนที่เลือกไม่เป็น มีเขามาตรวจให้แล้วก็โอเคครับผมสำหรับคนที่รถไม่เป็นก็ที่นี่ไว้ใจได้ครับ ครับก็คันนี้ผมดูมาจากเว็บขายดีนะครับ เห็นแล้วก็ถูกใจดีครับผมว่าเป็นรุ่นตัว limited ที่เป็นของ VIOS เขาเลย ก็ดูมาหลายค่ายหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ ชอบรุ่นนี้เพราะดีไซน์เขาสวยงามครับ แล้วก็แต่งจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วด้วย ก็อันนี้ก็เป็นเหมือนรถคันแรกของผมเนาะที่เลือกที่นี่ก็เขามีการ warranty ให้จากบริษัทที่เขามาตรวจรถให้ครับผมว่าไม่มีการจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมจากบริษัทที่เขาจากญี่ปุ่นเขาตรวจให้ครับผมก็เลยเชื่อมั่นว่ารถจะไม่มีปัญหาแพ็กเกจที่
ใช่ที่ออกรถ
แถมให้ก็มีเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่เคลือบแก้วให้แล้วก็ประกันชั้นหนึ่งให้ครับผม ก็ที่นี่ก็บริการดีครับผมขออะไรก็ให้หมด <laughs> ครับสุดๆไปเลย